ดีค่ะ ค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนชาวพุทธทั่วประเทศค่ะ เพราะว่าเดือดร้อนเรื่องสินค้าตาฮาลาลทุกยี่ห้อที่ติดในประเทศไทย มีตาฮาลาลทั้งนั้น ทั้งที่คนพุทธในประเทศไม่ยินดีเลย อยากจะขอร้องเจ้าของธุรกิจ สินค้าทุกยี่ห้อค่ะ ให้นึกถึงคนไทยทั้งแผ่นดินด้วยชาวพุทธทั้งแผ่นดินด้วยค่ะเขาก็ไม่เต็มใจที่จะซื้อสินค้าที่มีตาฮาลาลแต่ไม่ซื้อก็ไม่มีกิน มันต้องใช้ต้องใช้มันต้องกินมันซีอิ๊วน้ำปลาทุกอย่างมีหมด รู้ไหมว่าชาวพุทธเขาเดือดร้อน เงินก็หายากของก็แพง แล้วครั้งนี้ต้องมาส่งสวยให้แขกอิสลามที่เขาไม่ได้เก็บเงินฮาลาลไม่ได้เข้ารัฐเลยปีหนึ่งเป็น300,000 กว่าล้านเอาไปไหนเงินเอาไปไหน คนไทยพุทธต้องจ่ายเงินให้แขกไปเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วมันก็มาทำลายประเทศไทยทำลายชาวพุทธทำลายพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์
น่าเสียใจไหมครับ
นะคุณไอ้เพชรทองช่วยพุทธศาสนาไม่ได้ฆ่าใคร แต่ศาลตัดสินก็คุกเลยมีที่ไหนที่เคยเห็น
ได้
ข่าวไม่ออก ทำได้ยังไง ขอให้เจ้าของสินค้าเอาออกด้วยแต่ฮาลาลไม่มีประโยชน์ คนพุทธนี่เขาเสียใจแค่ไหนจับตัวไหนมา5 ล้าน5 ล้านโอ้โห อยากจะกระทืบทิ้ง แต่เราต้องกินต้องใช้ แล้วก็เอาเงินไปให้มันไปเลี้ยงแขก 5% คนพุทธ 95% ไปเลี้ยงมัน มีที่ไหนคะ เอาภาษีออกมาไม่ได้เข้าหลวง แล้วก็เอามาฆ่าเราทำลายพุทธศาสนาทำลายพระมหากษัตริย์
ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะ